สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Naratarot ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ในช่วงเดือนมีนาคมปี 2566 นี้ เป็นพลังงานรวมค่ะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ แล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตก ก็สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศี นกเปิดพลังงานหลักของคุณเอาไว้แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะมีการเปิดเพิ่มอีกนะคะ พลังงานหลักของคุณเนี่ย ชาวราศีกรกฎเหมือนกับว่า ความรักของคุณอะ ไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่ คนรักของคุณอาจจะดูมีความลับกับคุณหรือความสัมพันธ์นี้ดูไม่ชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ดูเงียบๆนิ่งๆนะคะ ไม่ถูกพัฒนาก็ได้นะคะ เหมือนเดิมอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ถูกแช่ทิ้งไว้ก็ได้นะ นกมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า บางท่านบางคนน่ะคบกันมานานแล้วไม่พัฒนาสักทีนะคะ คุณน่าจะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากจะเป็น คู่รักหรือว่าเป็นครอบครัวแล้วนะคะ คุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้มากๆ แต่ติดตรงที่ว่าความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าค่ะ ยังเหมือนเดิมอยู่อย่างเนี้ยนะ นกคิดว่า ชาวราศีกรกฎคุณมีโอกาสนะ ถ้าเกิดว่าคุณทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้ มากๆแล้ว คุณพยายามเต็มที่แล้ว แล้วก็ ยังเป็นไปไม่ได้เนี่ย นกมองว่า มันยังไม่สามารถพัฒนาต่อได้เนี่ย คุณอาจจะมีโอกาสที่จะตัดสินใจนะคะ ที่จะจบความสัมพันธ์นี้ก็ได้ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ก็ได้ เพราะว่า บางท่านบางคนเนี่ยมีความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ เข้ามาเกี่ยวพัน ในความสัมพันธ์ด้วย ทำให้ความสัมพันธ์อ่ะ มันไม่ชัดเจน หรือว่ามันมีสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจชาวราศีกรกฎ นะ ก็มีโอกาสนะ อย่างที่บอกว่า คุณมีโอกาสที่จะ ทำให้เต็มที่แล้วถ้าเกิดมันยังไม่โอเคอ่ะ คุณน่าจะปล่อยนะคะ ที่นกเห็นเนาะ เพราะว่า เหมือนตัวของคุณเองก็ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วก็พัฒนาต่อได้ในอนาคต ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ตอบโจทย์คุณ นกมองว่าคุณมีโอกาสที่จะเลือกทางเดิน ชีวิตให้กับตัวเองใหม่ นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ จบความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เจอใครก็ไม่ถูกใจ เจอใครก็รู้สึกว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ตอบโจทย์คุณ หรือว่า คนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็อาจจะให้เราไปเป็นคนในความลับของเขานะคะ เขามีคนของเขาอยู่แล้ว หรือว่า เข้ามาแล้วก็พัฒนาไม่ได้ ดูไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้ว ความสัมพันธ์ที่ พัฒนาต่อได้จริงๆนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ต่างวัยจากคุณหรือว่าเป็นคนในอดีตชาติของคุณได้นะคะ นกมองว่าความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวานะคะ กระชุ่มกระชวยหัวใจ โอเค เรามาต่อกันเลยนะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เห็นไหม 1ถ้วยค่ะ คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่แล้วนะคะ จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาด้วยนะคะเนี่ย 6ไม้นะคะ คนที่มีเสน่ห์นะคะ คนที่แบบ เขาชอบคุณมากๆอ่ะ คนคนนี้เข้ามา เขาอยากจะชนะใจคุณ พิชิตใจคุณนะคะ แล้วตัวเขาเองก็ มีเสน่ห์มากๆด้วยเช่นกันนะ ขึ้น9ไม้ The Wheel of Fortune สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณก็คือ คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ ความรักที่พัฒนาต่อได้ในอนาคต จริงๆ ขึ้น9ไม้เนี่ย นกมองว่าอะไรที่คุณพยายามที่จะรักษาเอาไว้แล้วก็ คุณพยายามแล้ว แล้วมันเป็นไปไม่ได้สักที ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีสักทีเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะต้องปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือบางท่านบางคนเนี่ย นกมองว่าความสัมพันธ์ที่คุณพยายามมันอาจจะมีการดีขึ้นก็ได้นะ ขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ย เนาะ ก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี อาจจะพัฒนามากขึ้นก็ได้นะ ขึ้น8ไม้กับ The Wheel of Fortune เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ พัฒนามากขึ้นกว่าเดิม มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนาะ แต่ว่าในกรณีที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ นกมองว่า ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักของคุณเช่นกัน คุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่นะคะเนี่ย เด็กถือถ้วยจะมีคนมาชอบมาถูกใจคุณนะคะ 9ดาบ Strength บางท่านบางคนยังตั้งดาบอยู่นะคะ ยังปิดกั้นหัวใจตัวเองนะคะ ไม่กล้า เพราะว่าความรักครั้งเก่าอาจจะทำร้ายคุณหนักมากๆเลย ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจในความรักครั้งใหม่ ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจที่จะเปิดใจให้กับ ความรักครั้งใหม่ด้วยนะ แต่นกมองว่าคนคนนี้เขาก็สามารถที่จะชนะใจคุณได้อยู่แล้วแหละนะคะ อาจจะเป็น ความสม่ำเสมอของเขานะคะ ความน่ารักของเขา ความจริงใจของเขาที่เขามีให้กับคุณ ก็จะทำให้คุณเนี่ย เปิดใจให้กับเขาได้เนาะ เพราะว่า ชาวราศีกรกฎเองคุณก็ เจ็บในเรื่องของความรักมาค่อนข้างหนัก เพราะฉะนั้นคุณก็ค่อนข้างที่จะมีกำแพงที่สูง นะคะ แต่คนคนนี้ก็สามารถที่จะ ทลายกำแพงหัวใจของคุณได้นะมีพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ชาวราศีสิงห์ชาวราศีเมษ ธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยนะคะ เนาะ ขอดูสิคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะแต่เป็นความต่างที่ลงตัวเหลือเกิน เขารู้สึกยังไงกับคุณ King of Cup โอ้โหเขาเข้ามาเนี่ย ค่อนข้างที่จะจริงจังกับคุณมากๆเลยนะคะเหมือนเขารู้ว่าคุณเนี่ย เคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักหรือตัวเขาเองเนี่ยแหละที่เคยเสียใจผิดหวังอกหักมานะคะเขาก็เลยเป็นคนที่ จริงจังแล้วก็ชัดเจนในเรื่องของความรักมากๆเลยนะคะสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ย เกิดมาเพื่อคู่กันหรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ คล้ายกันนะคะเขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะแล้วก็อยากจะจริงจังอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ การที่เขาเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักอาจจะทำให้เขาเป็นคนที่ชัดเจนในเรื่องของความรักได้ด้วยนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาเคยเจอมานะคะเขาก็ไม่อยากที่จะไปทำกับคนอื่นนะคะไม่อยากที่จะคลุมเครือหรือว่าไม่ชัดเจนกับความรักที่เขา จะสานความสัมพันธ์นะมีพลังงานของชาวราศีตุลด้วยนะคะ เขาอาจจะเพิ่งผ่านการเลิกรามาก็ได้คนคนนี้ขึ้น3ถ้วย The Devil นะคะ Knight of Swords 5ไม้ Judgment นะคะ มีคนเก่าๆกลับมาด้วยนะคะสำหรับบางท่านบางคนคนเก่าๆอาจจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ก็ได้แต่เขาอาจจะกลับมาใน วันที่คุณไม่ต้องการเขาแล้ว ก็ได้นะเพราะว่า นกว่าถ้าเขาให้คุณกลับไปเป็นความสัมพันธ์ลับๆของเขาอีกเนี่ย คุณน่าจะไม่กลับไปอ่ะในกรณีนี้นะคะเนาะ ขอดูนะคะว่าแล้วตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างชาวราศีกรกฎ เขาก็ใช่สำหรับคุณนะคะ โอ้คุณก็รู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นใจนะคะที่คนคนนี้เข้ามา ในความสัมพันธ์แล้วคุณก็รู้สึกผูกพันกับเขา คุณรักเขานะคะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่คนที่คุณรอคอยแล้วก็ปรารถนาที่จะได้เจอ คุณปรารถนาดีกับเขาคุณอยากจะดูแลเขาด้วยนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นความรักที่คุณรอคอยมานานนะคะ รอคอยที่จะได้เจอเขาเป็นคนที่ใช่คนที่คุณ รู้สึกว่าอยากจะหยุดอยู่ที่คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะเป็นคนที่โปรไฟล์ดี เป็นคนเก่งมีความสามารถ เป็นคนที่เข้าใจชีวิตแล้วก็ได้ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษาได้ คนคนนี้ทำให้คุณอยากจะเปิดใจอยากจะให้ใจกับเขาอยากจะมีความรักอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเพราะตัวของชาวราศีกรกฎเองคุณอยู่คนเดียวได้นะ คุณดูแลตัวเองได้ดีคุณ support ตัวเองคุณมีความสุขได้ ถ้าความสัมพันธ์ไหนไม่ตอบโจทย์คุณคุณตัดออกนะคะแล้วก็ คุณจะเปิดรับแค่ความสัมพันธ์ที่ใช่ที่เขาเข้ามาแล้ว เป็นความสุขของเราอะไม่ได้ทำให้ความรู้สึกเรามันเป็นพิษอะค่ะนะจะเป็นในลักษณะนั้นซึ่งคนคนนี้นกมองว่าคุณรู้สึกว่า เขาเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกอบอุ่นหัวใจจังเลยนะคะดูไพ่ใบนี้นะคะบางท่านบางคนอาจจะมีเรื่องของเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรอย่างนี้ได้ด้วย เขาจะทำยังไงต่อนะคะขอดูสิคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อคะ8ดาบควีนถือกระทาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความสัมพันธ์นี้อาจจะติดขัดหรือติดปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะติดสถานการณ์หรือว่ายังทำอะไรณตอนนี้ไม่ได้ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนกเห็นถึงการที่เขาอยากจะเดินทางมาเจอคุณแล้วนะคะ ตอนนี้อาจจะมาไม่ได้แต่ก็คือแบบอยากจะมามากๆแล้วสุดท้ายคือเขาจะเดินทางมาเจอคุณนะคะหรือว่าถ้าความสัมพันธ์นี้อยู่ไกลกันมากๆหรือมีอุปสรรค โอ้โหเหมือนกับว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะขึ้นแปดดาบเนี่ยความสัมพันธ์นี้แต่คนคนนี้ นกมองว่าเขาเป็นคนที่ ไม่ย่อท้อกับความรักครั้งนี้จริงๆมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะไม่ว่าคุณจะมีความแตกต่างกันมากมายขนาดไหนคนคนนี้ เขาจริงจังกับคุณมากๆสิ่งที่เขาจะทำก็คือเดินหน้าต่อความสัมพันธ์นี้อย่างเดียวเลยนะคะ นะเขาอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะทหารราชการตำรวจก็ได้หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างการเดินทางนะคะ คนที่ชอบความเร็วคนที่อยู่สาย ด้านกีฬาก็ได้นะรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนกมองว่าเขารักคุณมากๆคุณคือคนที่ เขา เหมือนเขา ค่อนข้างที่จะให้เกียรติคุณนะคะมองคุณดีมากๆคุณมีความหมายต่อใจเขามากๆเลยนะคะเขาไม่อยากที่จะปล่อยหรือว่าเสียความสัมพันธ์นี้ไปได้เลยจริงๆนะคะสิ่งที่เขาจะทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์นี้ เติบโตขึ้น ทุกๆวัน The Star ก็คือความหวังนะคะเขาค่อนข้างที่จะคาดหวังกับคุณมากๆหรือว่าคุณอาจจะไปคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะหรือคนที่เขามีเสน่ห์มีความโดดเด่นก็ได้ตัวคุณก็ได้นะ เขาค่อนข้างที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้แล้วคนคนนี้เวลาทำอะไรนะคะค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นและตั้งใจมากๆเลยเขาจะทำให้ได้นะคะให้คุณและเขาเนี่ยได้สมหวังกับความรักครั้งนี้เนาะ ขออภัยนะคะมีสายเข้ามา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันดีกว่าทิศทางความสัมพันธ์ ดีใจด้วยชาว ราศีกรกฎคุณจะได้เจอกับความรักที่ดีงามแล้วนะคะ ขอดูค่ะว่าทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ The Fool เจ็ดดาบ Nine of Cups The Hermit เด็กถือถ้วยนะคะหนึ่งถ้วย เครื่องบินมาค่ะเดี๋ยว <laughs> โอเคไปละ อย่างที่ นกบอกไปนะสำหรับบางท่านบางคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือคุณรู้สึกสงสัยในความสัมพันธ์ คุณพยายามมามากแล้วในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีการแบบ ถอดใจนะคะถอยออกมาจากความสัมพันธ์นั้นก็ได้ แล้วก็ในบางท่านบางคนเนี่ยอาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ด้วยนะคะเนาะ แต่ในกรณีที่คุณเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆนกมองว่า คนคนนี้เขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในเรื่องของความรักครั้งนี้ให้ได้เลยนะคะเขารักคุณนะแล้วก็ เขาจะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อพิชิตใจคุณ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะหรือว่าอาจจะมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ แต่คนคนนี้เขาจะพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับคุณ ให้คุณได้เห็นให้คุณรู้สึกถึง ความรักที่เขามีให้กับคุณน่ะ รู้สึกอุ่นใจนะคะรู้สึกว่าต่อให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ไกลกันขนาดไหน มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค หรือว่าวัยที่แตกต่างกันมากมายขนาดไหน ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์เขาจะ พิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับคุณได้รับรู้แล้วก็ได้เห็นผ่านการพูดการกระทำของเขาเองนะคะคุณจะถูกรักนะคะแล้วก็คุณจะได้รับความรักที่คุณคู่ควรอย่างแน่นอนนะคะ เนาะสำหรับชาวราศีกรกฎนกมองว่า คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักแล้วแหละหนึ่งดาบนะคะก็คือชัยชนะนะคะการประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก คุณจะเจอกับความรักที่ดีแล้วก็จริงใจด้วยนะคะคนคนนี้รักคุณมากๆเลย เนาะเดี๋ยวขอดูให้สำหรับคนเก่าที่กลับมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ในกรณีที่เขาให้คุณกลับไปเป็นรักสามเศร้าหรือว่าเป็นคนในความลับของเขานกมองว่าคุณน่าจะไม่กลับไปนะ ถ้าคุณกลับไปนะคะนกมองว่าความสัมพันธ์นี้ อาจจะยังไม่ชัดเจนนะถ้าเขามีนิสัยหรือตัวตนที่เจ้าชู้หรือชอบคบซ้อนใดๆก็ตามนะคะเนี่ยเขาก็ดึงเรากลับไปเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอีกนั่นแหละนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ยังดูเหมือนจะ พัฒนาไม่ได้ด้วยนะคะสำหรับความรักครั้งเก่านะขึ้นเดอะซันเนี่ย นกมองว่าอาจจะดีในช่วงต้น แล้วก็สุดท้ายก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะ อันนี้อยู่ที่การตัดสินใจของชาวราศีกรกฎเองนะคะแล้วก็ ดูกันอีกทีว่าแต่ละความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะเนาะอันนี้ในตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะในกรณีที่ คือกลับไปแล้วก็คือเขาไม่ชัดเจนกับเรานั่นเองนะคะเขาแค่ดึงเราไว้นะ อาจจะดึงเราไว้เพราะเรื่องของ ความสิเนหาเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายอะไรก็ตามนะคะซึ่งเหมือนกับว่า เขาก็จะไม่ชัดเจนกับเราเนาะทีนี้ขอมาดูค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะนกว่าคุณมีโอกาสที่จะจบแล้วก็ได้เจอกับความรักที่ดีงามความรักครั้งใหม่ที่สดใสด้วยนะคะขึ้นเดอะซันหรือว่าถ้าคุณยังไม่ต้องการที่จะมีความรักครั้งใหม่คุณก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่มันมีความสุขกับตัวเองมากๆอะค่ะนะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณไพ่บอกว่าความรักที่คุณปรารถนาความรักที่คุณรอคอยนะคะความรักที่ใช่ ความรักที่สุขสมหวังอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้เจอแล้วนะคะหรือบางท่านบางคนน่ะได้เจอแล้วแต่อยู่ห่างไกลกันไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มีความเป็นไปได้เขารักคุณนะคะแล้วเขาก็จริงจังกับคุณมากๆด้วยนะเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ สามไม้ไพ่บอกว่า ความรักครั้งนี้นะคะคุ้มค่ากับการรอคอย นะคู่ของคุณจะมาแล้วนะคะคนคนนี้เขารักคุณมากๆ คุณเป็นเนื้อคู่ของกันและกันเนาะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอกับเนื้อคู่กับความรักที่ดีกับความสัมพันธ์ที่ พัฒนาต่อได้ในอนาคตนะคะ คู่ของคุณมาแล้ว ถ้าคุณกำลังรอเจอคนที่ใช่คู่แท้ของคุณนะคะ คนคนนี้แหละนะคะ เป็นเนื้อคู่ของคุณ ก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการติดตาม ทั้งผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่นะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับนกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัว เป็นดวงของเราเองเลยก็แอดไลน์มาได้ค่ะ ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ